ถ้าได้สวดแล้วก็มันก็เป็นแบบ ใจเบาๆใจสบายๆอย่างเงี้ยไม่มีความสุขอย่างถ้าถ้าได้สวดอะค่ะแต่พูดถึงอะตอนเช้าๆก็จะสวดทุกวันที่บ้านแต่ว่าช่วงแบบเย็นๆเราก็จะมาสวดที่เจดีย์มากกว่าแต่ไม่ได้มานั่งสวดแบบนี้ค่ะก็คือจะจะเดินเวียนแล้วก็สวดไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเราขาดอะไรไปอย่างหนึ่งค่ะต้องต้องต้องได้ทำทุกวันหรือว่าต้องได้ยินทุกวันอย่างเงี้ยค่ะประประมาณนี้ค่ะถ้าถ้าได้สวดแล้วก็รู้สึกว่ามัน มันสบายสบายแล้วใจเรามันไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรอะค่ะทำอะไรก็แบบดีเพราะว่าเราค้าขายค่ะค้าขายเราต้องตื่นเช้ามาทำกับข้าวเตรียมของขายแล้วก็จะเปิดธรรมจักรไว้ที่ร้านอย่างเงี้ยค่ะก็ประมาณเต็มที่ก็สามจบ อยากจะเชิญชวนกัลยาณมิตรทั่วโลกนะคะให้มาสวดบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตรกันให้มากๆบทนี้เป็นบทที่ดีนะคะสวดแล้วแบบพุทธคุณดีมากค่ะแล้วจิตใจเราก็ดีขึ้นด้วยจากที่เราคิดเครียดเราแบบ จิตใจไม่ดีคิดเครียดเรื่องสิ่งอะไรก็ตามเรื่องการเรื่องงานเรื่องค้าเรื่องขายเรื่องสามีเรื่องที่บ้านก็จะดีขึ้นจริงๆค่ะวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโว อยากเชิญชวนกัลยาณมิตรทุกคนเลยค่ะให้ให้มาสวดกันเยอะๆเพื่อบูชาธรรมหลวงพ่อ